สวัสดีค่ะ มื้อนี้พรรณภาขาเลาะก็มาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ มาโคกหนองนาเนาะค่ะ มาชมโคกหนองนาของพรรณภากัน ก็โครงการนี้ก็กำลังเพิ่งเริ่มต้นเนาะค่ะ ก็จะเฮ็ดให้เป็นโคกหนองนา เนื้อที่อยู่นี่ประมาณ 12 ไร่ค่ะ 12 ไร่นี่ก็ถือว่าหลายมากสำหรับโคกหนองนาเนาะค่ะ ก็จะมาเฮ็ดโครงการนี้ก็จะเพิ่งเริ่มขึ้นมาค่ะ เพิ่งเริ่ม แต่ก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็เฮ็ดให้เป็นโคกหนองนาให้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสระน้ำเนาะค่ะ เป็นบ่อน้อยเนาะค่ะ ตัวนี้ บ่อน้อยค่ะ ร่องกลางนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งคือกันค่ะ อันนี้เป็นบ่อใหญ่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นบ่อใหญ่ที่มาจากโครงการของหลวงเนาะค่ะ เป็นบ่อ สปก. ซึ่งใช้งบประมาณ 2,500 บาทค่ะ หลวงเพิ่นมาขุดให้ค่ะ เป็นงบ 2,500 บ่เลิกเนาะค่ะ แต่ว่าก็กว้างใหญ่อยู่คือกัน ด้านถัดมาจากบ่อก็จะเป็นต้นไม้เนาะค่ะ ผลไม้ที่ปลูกไว้ค่ะ ข้างคูสระนี่ก็จะปลูกบักเขือเนาะค่ะ เนี่ย ปลูกบักเขือไว้ห่างๆ กัน นี่ ปลูกบักพริกตลอดแนวเลยค่ะ ข้างหลังนี่กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ กำลังปลูกค่ะ ก็มีฮ้านมีหยังเนาะค่ะ กล้วยเครือนี่ หวีนี่งามคักนี่ค่ะ แก่แล้วเต็มที่แล้ว เดี๋ยวจะได้ตัดไปละมื้อนี้ คันแทนา อันนี้เป็นคันแทขอบสระเนาะค่ะ ก็จะปลูกบักพริก บักเขือเนี่ยค่ะ บักพริกก็เป็นหน่วยแล้ว เก็บได้ บักพริกตัวนี้บักพริกเป็นบักพริกส้มค่ะ นี่ ดกแฮงอยู่จ้ะเนี่ย เน่าแน่ เปื่อยแน่ ต้นบักฮุ่งค่ะ ฮุ่งก็งามอยู่เนี่ย หลายสิบต้น นำคันแทนะ นำคูสระนี่ คันแทนานี่ หลายค่ะ ปลูกบักพริกตามแนวไปเลยค่ะนี่ อันนี้ก็บ่ได้ใส่สายน้ำหยดใส่หยังค่ะ ปลูกแบบหดน้ำเอา เอาน้ำอยู่ในสระนี่มาหดเอาค่ะ ดกอยู่ค่ะ ต้นนี้ดกแฮงค่ะ พุ้นน่ะ นี่ ไปพุ้น แม่นเบิดเด้อค่ะเนี่ย กะขอบสระนี่ปลูกบักพริกไว้กินค่ะ ดกแฮงค่ะ บักพริกนี่ค่ะ งามเนาะ พ่อใหญ่ลาวปลูกไว้เนาะค่ะ ลาวก็ดูแลล่ะ มาหดน้ำหดหยังไว้ พรรณภาก็มาคอยมาเบิ่งค่ะ ก็มาเฮ็ดหม่องนั่นหม่องนี่ คอยมาเบิ่งเรื่อยค่ะ มาซุเดือนล่ะนี่ บักพริกลาวปลูกไว้ กล้วยก็กำลังปลูกใหม่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งตัด มันเพิ่งตัดถิ่มไป แล้วก็เพิ่งเริ่มปลูกใหม่อีกรอบนึง นี่เป็นบักพริกส้มทั้งแถวเลยจ้ะ นี่ ค่ะ อันนี้เป็นไฮ่นาเนาะค่ะ นี่ กะบิ่งนี่ก็ประมาณ 4 ไร่ค่ะ กะสุดพุ้นละนี่ เป็นข้าวหว่านค่ะ กะจะบ่ได้ดีปานใด ข้าวหว่าน ฝนกะมาหล้าพร้อมมาซ้าเนาะค่ะ ฝนมาซ้ากะหว่านแล้วมันบ่ได้แล้ว ฝนจั่งค่อยมาตก แล้วก็น้ำท่วมขังค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แนว นี่แหละค่ะ แนวคูนี่ ขอบสระ ก็ปลูกบักพริกไว้ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็จิมาเก็บบักพริกค่ะ ผลผลิต ดกอยู่ค่ะนี่ งามอยู่ ปลูกไว้กินเนาะค่ะ พอบ่ได้ซื้อเขา อันนี้ นี่แหละค่ะ ไปนำทางนั่นแหละนี่ ปลูกไว้กิน เดี๋ยวจะมาเก็บพริกกันมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จิมาเก็บพริกจ้ะ นี่แหละพริก ที่เก็บไป ปกติเพิ่นก็จิเก็บแต่เฉพาะพริกแดงแบบนี้เนาะจ้ะ นี่ เก็บแล้วก็เอาไปตากแห้งไว้กินแห้งจ้ะ แต่ที่นี่มาก็มาเก็บเอาเทิงเขียวเทิงแดงพร้อมจ้ะ ตอนนี้พริกก็กิโลละ 70 บาทจ้ะนี่ ตอนนี้จากสวนจ้ะ เพิ่นซื้อจากสวนตอนนี้กิโลละ 70 แต่ไปขายตลาดนั่นเท่าใดบ่ฮู้เนาะจ้ะ แต่ว่าปลูกไว้ก็บ่ได้ซื้อเพิ่นกินจ้ะ ก็มาเก็บเอานี่ล่ะ จั่งซี้ เลือกเอาแต่หน่วยแก่มัน บักพริกก็แพงหลายค่ะ ปลูกยาก ปลูกยากแล้วก็แพงพร้อมค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วจ้า เดี๋ยวจะขึ้นไปกินข้าวแล้ว ผู้ใดอยากติดตามโคกหนองนาของพรรณภา ขาเลาะก็ติดตามเรื่อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่าจะเฮ็ดก็จะให้เป็นโคกหนองนาให้ได้จ้ะ บรรยากาศ นี่ก็เป็นคันแทนาที่เฮาสิย่างกลับค่ะ ก็จะปลูกต้นบะเขียบไว้เนาะค่ะ หรือว่าต้นน้อยหน่านะค่ะ ปลูกไว้เรื่อยๆ เพื่อเป็นการบ่ให้มันเสียที่ถิ่มเนาะค่ะ จะบรรยากาศข้าวเขียวค่ะ กำลังออกงวงแล้ว นี่ล่ะ ยาวไปพู้นค่ะ